POCO M4 เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ หลังจากที่ได้ผ่านการรับรองไปที่เรียบร้อยมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 800 รองรับเครือข่าย 5G ให้ RAM 8 GB ROM 128 Samsung ตั้งเป้าลดการพึ่งพาจาก Qualcomm และ MediaTek ในปีหน้า โทรศัพท์มือถือ Galaxy จะต้องใช้ Exynos มากยิ่งขึ้น เปิดตัว Realme UI 3.0 บน Android 12 รุ่นไหนอัปเดต รุ่นไหนน่าสนใจ มีฟีเจอร์อะไรบ้าง เดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมกันในส่วนนี้ครับ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ เดี๋ยวมาช่องข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะพลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ นอกจาก Xiaomi Redmi แล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งแบรนด์แหละที่ยังไม่ได้เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่อย่าง POCO ตอนนี้เนี่ยเขาก็เตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ในชื่อรุ่นว่า POCO M4 Pro สำหรับ POCO M4 Pro ตัวนี้เนี่ยได้ปรากฏบนฐานข้อมูลของ FCC ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการทดสอบชั้นสำคัญนะครับก่อนที่จะวางจำหน่ายจริง โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับมีให้เลือกถึง 2 รุ่นย่อยเขาแบ่งตามแรมแล้วก็หน่วยความจำ อันแรกคือ RAM 4 GB ROM 64 นะครับ แล้วก็ RAM 8 GB หน่วยความจำ 128 รองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย 5G NFC มีมาให้นะครับ โดยรันอยู่บนระบบ MIUI 12.5 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดด้วย สำหรับเจ้าตัว POCO M4 Pro ในเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 800 ที่ผลิตบนเทคโนโลยี 7 นาโนเมตร แล้วก็เร็วแล้วก็แรงประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น การชาร์จที่เร็วที่ 33 วัตต์ครับ เจ้าตัว POCO M4 Pro จะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้าง ไว้ถ้าหากเปิดตัวแล้วเนี่ย เราจะมาเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนนี้ครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ แม้ว่า Samsung นั้นจะมีชิปเซ็ต Exynos ที่พัฒนาแล้วก็ผลิตขึ้นมาเองนะครับ แต่ในปัจจุบันมีสมาร์ทโฟนในตระกูล Galaxy เพียงแค่ 20% เท่านั้นเอง ที่ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตดังกล่าวในตอนนี้ ที่เหลือเนี่ยต่างพึ่งชิปเซ็ตของคู่แข่งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Qualcomm ก็ดี MediaTek ก็ดีนะครับ แต่ในปีหน้าปี 2022 ที่จะถึงนี้เนี่ยทางบริษัทเนี่ยวางเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจำนวนตัวเลขที่จะเพิ่มขึ้นนะครับในการใช้ชิปเซ็ต Exynos ของเขาจาก 20% เนี่ยจะขยับไปที่ 50-60% เลยทีเดียว เพื่อลดการพึ่งพาแบรนด์อื่นๆ หันมาใช้ทรัพยากรในมือกันบ้าง ส่วนมากแล้วนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นเริ่มต้นไปจนถึงระดับกลางๆของ Samsung เนี่ยต่างก็มาพร้อมกับชิปเซ็ตของ Qualcomm บ้าง ไม่ก็ MediaTek บ้าง หายากมากๆเลยที่เราจะเจอ Exynos ชิปลูกของเขาเลยนั่นแหละ ที่พวกเขาเนี่ยลงทุนเม็ดเงินมหาศาลนะครับเพื่อพัฒนารวมถึงโรงงานผลิตของตัวเองด้วยนะครับ แต่เหมือนว่าในปีหน้าเนี่ยอย่าง Galaxy A73 หรือ A53 นะครับรวมถึงซีรีส์ A แล้วก็ซีรีส์ M ตัวอื่นๆด้วยนะ อาจจะเปลี่ยนไปใช้ Exynos กันหมดเลย ซึ่งการที่ Samsung ตัดสินใจแบบนี้นะครับก็ ไม่น่าจะแปลกใจอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการผลิตชิปเซ็ตของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยหรือเปล่า เพราะว่า Exynos ในปี 2022 น่าจะมีการพัฒนาอัปเดตมากขึ้นจากเดิมไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว โดยชิปเซ็ตตัวความหวังของบริษัทเลยเนี่ยอย่าง Exynos 2022 ก็จะมีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าใช้งานร่วมกับ GPU ANDA 2 จาก AMD ที่มีประสิทธิภาพความรุนแรงเนี่ยจัดว่าทำได้ดี พลังงานก็บริหารจัดการได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะมาต่อกรกับตัว Snapdragon 898 ไม่มากก็น้อยครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่า Samsung นั้นตั้งเป้าจะขายสมาร์ทโฟนมากขึ้น 50-60 ล้านเครื่อง แต่ต้องมารอดูกันนะครับว่าเขาจะมีกลยุทธ์ทางการตลาดอะไรที่มาบุกการตลาดให้เขาเนี่ยสามารถขายได้มากขึ้น ไว้มารอดูกันเพิ่มเติม มาต่อกันที่ข่าวหนึ่งครับ Realme UI 3.0 บนพื้นฐานของ Android 12 ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วมาพร้อมกับ Fluid Space Display นะครับ ยกเครื่องดีไซน์ใหม่เกือบทุกส่วนเลยทีเดียว มีระบบทำงานให้ลื่นไหลนะครับ บริโภคพลังงานน้อยลงด้วย AI Smooth Engine ปรับปรุงฟีเจอร์ต่างๆ ให้สามารถใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้น พร้อมยกระดับด้วยความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวครับ สิ่งแรกเลยที่ดูเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมพอสมควรก็น่าจะเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันหรือไอคอนนะครับ ที่ดูคุ้นเคย แต่เพิ่มเติมรายละเอียดแล้วก็มิติลงไปนั่นเอง ไอคอนของ Realme UI 3.0 เนี่ยก็จะคงใช้เค้าโครงแบบเดิมของ Realme UI 2.0 เพื่อรักษาความคุ้นเคยเอาไว้นะครับของผู้ใช้งาน แต่จะมีการออกแบบให้ใหม่และดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ซึ่งการเพิ่ม layer บางส่วนบางองค์ประกอบรองลงไปในด้านหน้าเนี่ยก็จะให้ดูมีกระกึ่งโปร่งแสงมองทะลุไปอย่างองค์ประกอบด้านหลังของตัวไอคอนได้ด้วย พร้อมทั้งยังมีรายละเอียดนะครับ แสงเงาต่างๆเข้ามานะครับ เพื่อให้ดูสมจริงกว่าเดิมด้วย interface ของระบบการลดความหนาแน่นของข้อมูล เน้นการใช้งานเนื้อหาที่สำคัญนะครับ โดยใช้ตัวอักษรขนาดใหญ่ ส่วนเนื้อหาที่ลงมาเนี่ยก็จะมีไอคอนนะครับที่เป็น contrast ที่ต่ำฟอนต์ขนาดเล็กลงกว่าเดิม ส่วนสัญลักษณ์นะครับของเมนูแต่ละรายละเอียดเนี่ยก็จะถูกจับไปใส่ในไอคอนรูปวงกลมสีสันดูฉูดฉาดแตกต่างกันออกไป Realme กล่าวว่าการออกแบบลักษณะนี้ช่วยให้ผู้เข้าถึงข้อมูลเนี่ยใช้งานได้ครบทุกวัยมากยิ่งขึ้น มีการปรับปรุงฟีเจอร์ที่มีอยู่แล้วนะครับให้ดีมากยิ่งขึ้น Realme UI 3.0 มุ่งเน้นในเรื่องของฟีเจอร์การใช้งานที่สมจริง ใช้งานจริงๆจังได้ มีการปรับปรุง3ฟีเจอร์ที่สำคัญให้ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย AI Smooth Engine นั้นจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ รวมถึงระบบลดการใช้งานความจำของตัวเครื่องเนี่ย 30% แอปพลิเคชันไวขึ้น 13% กินแบตน้อยลง 10% ในขณะที่ยังมีระบบ Animation Smooth Engine นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Animation ของระบบและท่าทางการสัมผัสของผู้แสดงผลนะครับ มีความแบบ dynamic มากขึ้นกำหนดโดย Engine เบื้องหลังนะครับ ให้ดูรู้สึกเหมือนว่ามีการโต้ตอบดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ไม่แสดงผลด้วยความเร็วทื่อๆ หรือเป็นเส้นตรงเกินไปนะครับ คราวนี้บางคนก็อยากรู้แล้วแหละว่ามือถือในมือเราของ Realme เนี่ยมีรุ่นไหนได้อัปเดตบ้างนะครับ รุ่นแรกๆเลยที่จะได้อัปเดตกันในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็คือ Realme X7 Max Realme GT Master Edition Realme 8 Pro Realme GT Neo 2 5G ครับ และในช่วง 3 เดือนแรกของปีหน้าหรือไตรมาสที่ 1 นะครับ ได้แก่ Realme X50 Pro 5G Realme 7 Pro Realme X7 Pro Realme 8 4G Realme Narzo 30 Realme C25s Realme Narzo 50A Realme 8i ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีหน้าก็คือ Realme X7 X3 X3 Super Zoom Realme 8 5G Realme 8s Realme 7 5G Realme Narzo 30 Pro 5G Realme Narzo 30 5G ครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เรามาฝากกันสำหรับแฟนๆ Realme แล้วกัน และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไปช่องเรา Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย